นะทุกคน แซ่บบอ สองโต๊ะนะไอเดทสอง แม่เอาจากโตแซ่บกินหลายๆกินหลายๆ สนั่งเลยเด้อ ทุกคนนั่ง อันนั้นเพิ่นจะลุกไปแลกเข้าห้องนอนห้องน้ำนะทุกคน แซ่บบ่ป่ะผู้บ่าวน้อย
อันน่ะ ยังอยู่สี่คนเด้อ
ฟังนี่กับมี ด้านในเต็มเพราะว่าสองรถบัสนะทุกคน ด้านในกันยังเด้อเนี่ยฮะหันนะสี่คน ขอบใจเด้อขอบใจเด้อให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเงินเป็นนิ้วงามเลยเนาะ
สุดยอด
แขนเรางามแหงเด้ มาหอดแล้วมาหอดแล้วกำลังลงมานะทุกคนนี่ไก่เขาก็ตัดเรียบร้อย เล็กน้อยสิพาไปเบิ่งด้านในนะทุกคนอันนี้เบียร์ยัง
โอ้ ฝากแต่เวียดนาม
ซับซิเมานะซับซิเมานะ ด้านในเลยเด้อห้องน้ำตรงไปด้านหลัง โต๊ะด้านในเลย คัดเข้าห้องน้ำไปด้านหลังเด้อ
จัดแล้วบักแสงมันได้มามันทางหลังนะจะไปบอกให้เจ้านั่งให้นะ
ฮะ ตรงไปเลยเด้ออันนี้เข้าในเลยเด้อเข้าในเลยเด้อ นี่เลือกบนนั่งเลยเข้าในเลย นี่เลือกบนนั่งเลยทุกคนนี่ เขามาเต็มเลยเนาะยิ้มสวยๆในเด้อ แซ่บบ่แซ่บบ่ ข้าวเติมได้เด้อข้าวเติมได้แกงหน่อไม้เติมได้ อุ้ยผู้นี้หล่อเนาะคองามๆแต่ผู้นี้แม่นเมื่อแตนเลือกเลยเลือกเลย ได้ จะมาเติมมาให้เด้อเติมตัวนี้เติมแกงหน่อเพิ่นเลยเด้อ เด้อ เลือกบนนั่งเลยเด้อนี่แม่นมัดนี่ สตู สตูหมูจะเอิ้น หมูจะเอิ้นเขาเลิ่นตาม กินหลายๆเด้อ คันกินผู้ใดกินหลายเขาสิคิดเงินเพิ่ม <laughs> จะมาให้เติมมาให้เด้อแกงหน่อไม้ เด้อเด้อเด้อ
เติมได้แล้วเสียเงินมา
กาบไดเสียก็ได้ผักงามผู้เจ้าอาจสิเสีย คันผู้บ่าวแล้วบ่เสีย ไม่ยิ่งเลยเสีย ผู้บ่าวรอดแล้วบ่เสีย แต่เอ๋ นะมันมาสองคัน
โทรหา
ว่า
มานี่เด้อมานี่เด้อ3 บาทเด้อมานี่เด้อ
3 บาท3บาททั่วยังก่อทั่วบริษัทยังก่อ
โดย มาลาสุกมาลากับแสงทาเวล
ซุปมาลาโอ้ ทางเสิร์ฟเขาก็เสิร์ฟเรื่อยๆนะ เอายังเพิ่มบ่ เพิ่นเอายัง ห่อบ่กินหรือกินนี่มันเป็นยัง เออ ที่กระค้าง
เราไม่ได้ไปกินนี่ให้เราเลยแล้วสองไม้เนาะ
เอาห่อเมื่อหรือกินนี่
กินนี่
โอเคจักคน
โต๊ะเฮานี่แหละว่า
เออ
กับแสงอะไรเนี่ย
โอ
เราไม่ได้สั่งทางในนี่เนาะ
บ่
เราไม่ได้ไปเอาเด้ออะไรเงินกับเฮา
โดย โดย จะเอาไงได้ลูก ได้ตักหรือไม่ไปให้คันโต๊ะกลางหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็วุ่นกันอยู่นะทุกคน ฟังนี่ก็เต็มนะทุกคน สนั่งฟังนี่ก็ได้เด้อ
เต็มเนาะ ได้นะ
มีบนนั่งละซับกันเลยก็ได้
เอาล่ะ ยังมีสี่คนเด้อ
ฟังนี่ก็มี ด้านในเต็มเพราะว่า2รถบัสนะทุกคน แล้วนั่งด้านในด้วยคนสวย
อ๋อคนสวยด้านใน
เออคนสวยต้องนั่งด้านในเนาะ
คนรวยนางนอกใช่ไหม
เพราะว่ามีเงินเลยดิ
โดยคนสวยนางในคนรวยนางนอกเด้อ
บ่ได้นะ
เอา นั่งใส่สั้น
นั่งในใจ
นั่งเลย
นั่งเลยนี่มีบ่มีผู้นั่งสอง ยักสองคน มีคนนั่งครบแล้ว นั่งเลยนั่งเลย
อันนี้ก็ยังว่างเนาะ
ยังว่างตั้งหนึ่งเด้อเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ครบแล้ว
เข้าพี่ก็ได้
ด้านในกันยังเด้อเนี่ยฮะหันน่ะสี่คน นั่งแยกกันก็ได้นั่งแยกกันก็ได้บางเด้อ
เอา
เอาฮะ
แต่ปกตินางแยกเด้ให้นางเต็มโต๊ะอยู่ในแล้วจึงออกไป
บอ
มันยังอีก
ฟังนะเด็กยัง
บ่มีแผลไปเลย
เอาบ่มีใครไปสมบัติ
เดี๋ยวถ้าเอาบ้านสองหัวมันเป็น
อ๋อเด้อ ฮะ
ได้สี่คนนั่น เอาให้เราจานหนึ่งจานหนึ่งเอาไว้ข้างเด้อ
นะ ใส่แผนกตำมะฮุงฮะเนาะโต๊ะใด ฟังใดฟังคุณบะ
ของคุณได้แล้ว
นะครบแล้วทางใน อุ้ยลบ แค่นี้ก็เต็มหมดแล้วทุกคน EP 2คือเต็มแล้วเป็นจังใด คือทำแอลแหละ
บริเวณในไกลโอเค มวน
โอเคมวน เพราะว่าฮะ
ตำ
ตำมะฮุงนั่นแหละ
พอแล้ว
เออเพราะด้านในเพิ่นนั่นน่ะดิกำลังจัดบนนั่งเต็มแล้ว เพราะว่าเพิ่นมาในกรุ๊ปไพ่กรุ๊ปมันเลย เอา ตอนนี้ก็มาแล้วเนาะจะมาเพิ่นก็มาฮอดไล่กันมาแหละประมาณห่างกันประมาณ30 นาทีทุกคน ด้านในเลย ด้านนอกกับไม้นะทุกคน แซ่บบ่ สองโต๊ะนะไอเดทสอง แม่เอาจับโตแซ่บกินหลายๆกินหลายๆสนังเลยเด้อ ด้านนี้ก็เต็มนะทุกคน เอาอย่าง
อันนี้คนแทงไม่ได้บอกเอาตัวนั้นแทงคนได้บอก
แพ็คบะ ได้แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่คนสวยแซ่บ
แซ่บแท้
แซ่บกินหลายๆเด้อ
มีแต่แนวแซ่บ
จ้าเอ๋คนสวยซื้ออย่าง
นิ่ม
ชื่อหนังลูก
ซื้ออย่างคือสวยแท้
แซ่บบ่แซ่บยกโป้ยเพิ่นเนี่ย
แซ่บยกโป้ยกโป้ยกโป้โอ้ขอบใจเด้อ อ่ะแซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้ยแซ่บที่สุดแล้วฮานี่น่ะแซ่บที่สุด
โลดคนบอกว่างามเนาะแบบ
กระเมนความตัวนั้นนี่โอ้ยนี่ลูกค้า
เพลงกับเพลงเนาะ
แซ่บบ่ลูก
แซ่บเนาะแซ่บ
กดไลค์ได้ลูกกดไลค์เพิ่นแน่ลูก
กดไลค์กดไลค์ ครับจ้ากินหลายๆเด้อคนรูปหล่อ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บไปกินหลายๆเด้อ เราว่าบ่ได้อ๋อ
เขาสั่งกลับบ้านต่างหากสองตัว
โดย จะมาห่อสองโตพอหรือสองโตหรือสามโตโอเคจะมาห่อให้เด้อโดย ทุกคนด้านในก็เต็มนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่เบิ่งเลย ทุกคนนั่ง อันนั้นเพิ่นจะลุกไปแรกเข้าห้องนอนห้องน้ำนะทุกคน แซ่บบ่ป่ะผู้บ่าวน้อย แซ่บบ่แซ่บกินหลายๆเด้อ แซ่บกินหลายๆแซ่บบ่ แซ่บกินหลายๆเด้อ สบายดี ม่วนบ่ไปเที่ยว
บอสพูด
จนเมื่อยหมดเลยนะ
ไปเติมกับมันเองที่บอ
กินหลายๆกินหลาย
นี่อันนี้ก็ยังอยู่อันนี้ไปคนที่มันยังมาบอนี่ครบเสร็จแล้วค่อยกิน
ๆอ้าว เขาจะหิวเด
บอมันยังบอนี่ครบเสร็จก่อนไหน
ต้องมีครบเซตมันบ่อ๋อ อันนี้ก็เต็มอันนี้ก็เต็มเนาะ อิ่มแล้ว
โดยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วจ่ายเงินบัดนี้ ฮะ
รักนี่
กินแล้วจ่ายเงินตัวใดยังบ่ได้7 2 4ห่ออันนั้นสี่โตเด้อโต170,000สองโตสอง
โตละสองบอก
170,000 340,000มันมีซิมดแหละทุกคน ในคลิปก่อนอันยังเหลือไก่เต็มเลยมันมีซิมดแล้วนี่ ลอตเตอรี่กับมีขายเพื่อได้อยากรวยเนาะ3รถบัสเหลืออีกบัสหนึ่งนะทุกคนทั้งหมด4รถ4คัน2โต170,000 2แล้วหน่อยเพิ่นมาเอาแล้วเขาพอเดท2 ของพอเดชสองและของคุณอาสอง
ตัวหนึ่งซ้ำตัวหนึ่งซ้ำเนาะ ซื้อไปอีกเด้อ
คือบ่าเอาห่อสองโตเลยตัวหนึ่งซับสองโตห่อเมื่อไปสิ
สองตัวตั้งหากอันนี้ตั้งหาก
อ๋อสองโตพอเดชต่างหากของแม่ต่างหากอ๋อ
แม่ต่างหากคนละคน
โดย
ลูกซับ โดยเจ้าของซับ ซื้อพ่อแม่เด้อ
นี่ เห็ดน้ำขายก่อนนะทุกคนเพราะว่าคนซอยโบราณสีขาวขายก่อน ในกระดิกเมิด เอาจักโตที่แถมแก้วให้ เอาตัวนี้เหรอเดี๋ยวเอาหอยอีกตัวหนึ่ง เอาไหนมาตัวในมือเจ้าอ่ะ ของเจ้าพอดี195,000ให้ลูกชายมาเอาเงินทอนเด้อ5,000 หมื่น ไงไว้เลยลูก โดยสองโตอยู่นี่เอา สองโต340,000อันไม่ย่า5,000สิเอามาเลี้ยงได้เนี่ยพอดีโลได้ห่างไงขึ้นเลยฮะ340,000ตอน60
สองหรือสี่โตบ่ได้ใน
แซ่บบ่แซ่บบ่ห่อเมื่อจะ8โตซะ
แซ่บหลาย
มือเรางามๆเนาะนิ้วเราหันคักๆเนาะ แล้วเป็นคนที่นิ้วงามแฮง
กับไรเรา
เออแขนก็งาม แต่เขามาเรื่อยๆ ฮะ
กินข้าวแล้วดีนะแม่บอกกินอ่ะนั่นหว่ะ
เอาอย่าง ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ จักหน่อยมาเด้อตำเด้อ
แม่
จักหน่อยมาตำกินหลายๆ คือว่าซ่ากว่าหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้เด้อ
แม่น้ำหัก
สองถ้วยให้ ให้ว่าง เป๊ปซี่สอง ด้านในกับแขกออกมาแล้วนะทุกคนตอนนี้กำลังเก็บนี่ ไอ้โน่เก็บดีๆลูกตั้งใจเห็นลูก รอแป๊บหนึ่งเด้อฮะ เป๊ปซี่เป็นสามนะ ฮะเอาแต่หนึ่งเจ้าบไดเอาเนาะโอเค โดย เป๊ปซี่ไม่เดินหนึ่งเดินนี่ให้พรนั่นหนึ่ง ปิ้งไม้แล้วทุกคนปิ้งไม้แล้วหมดแล้วในกระโตก นี่เกียก แขกก็มาเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้กระซิบเต็มฮะ พูดไอ้เป๊ปซี่ในดำ สองจอกเด้อ ตอนนี้วุ่นๆกันอยู่นะทุกคนเจ๊ขาวสิตัดไก่ก่อน ขวัญเล่นหนึ่งจากเวียดนามขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ใจ
ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเงินเป็นนิ้วงามเลยเนาะ
สุดยอดฮะเนี่ย
แขนเรางามเฮงเด้
นะบอก
<laughs> งามนะ
มันเป็นเส้น
ตัดเอาขางหนึ่ง
ว่าก็จะจีคล้ายไปใส่คล้ายไปไก่ก็
เออได้เนี่ย
คือได้เนาะ
งามก็
เอ๊ะแบบ
มันใส่ได้สองฟากเด้อเอาลงก็ได้เออ
เอาลงมันเป็นแว่นตา
เออเอ
โอ้เลิศนี่ทุกคน
อ
ใน <laughs> ซื้อวัดใส่ ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้อเด้อขอบใจเด้อ
อีด่ามันใจเลยจ้าละหมา
จักหน่อยเอาจักหน่อยใส่ถุงให้เด้อ เป็นไดเป็นไดเมื่อยบ่เมื่อยบ่ มันนี่มาซอยเวียกซอยงานเนาะ
หนาวพี่น้อง
เมื่อยบ่ ธรรมดา
บ่ได้
เลิศเนาะ
ธรรมดา พักจะปวดขาหน่อยหนึ่ง
<laughs> ได้อยู่เป็นยังไงสะดำ เมื่อยบ่ เป็นลมแหละ เนาะ หลังจากแขกออกแล้วกินหลายๆเด้ออุ้ยหล่อแท้ซื้อยัง Hi everyone.
ทิว
Hello.
บอกคนนั้นชื่อแมทธิว
แมทธิวสบายดี
ไม่ได้โทรศัพท์ตอนนั้นเหรอ
<laughs> แมทธิวบอกว่าสบายดี
สบายดีไหมเนี่ย
สบายดีนะ
โอ้ยหล่อจัง แล้วหลังจากแขกออกแล้วเขาก็มาปิ้งไก่ต่อนะทุกคนเนี่ย เขาก็มาปิ้งไก่ต่อเพราะว่า ไก่ในตู้หมดแล้วเมื่อกี้นี่ปิ้ง100 กว่าโตกับหมดแล้วนะทุกคนบางคนเพิ่นจะกินแล้วเพิ่นก็ห่อเมื่อ เจ้ขาวก็สิเพิ่มอีกสัก10-20 โตก็สิได้อันนั้นเพราะว่าสิซอยน้องเพิ่น ล้างทอกล้างถ้วยเด้เพราะว่าน้องผู้หนึ่งเพิ่นเมื่อยเด้ จะเหลือแต่ผู้เดียว กับมด10 โตนี่ก็สิเบรกๆหน่อยนึงว่าซานทุกคนนี่ ก็ได้ไปเหตุแห้งในหนึ่งเจ้ขาวสี่ อันนั้นแหละคือว่า ต้องพลิกตลอด